เดอบวม
ทายตา Kamikaze ใครทายถูกทายผิด ไปดูกันเลย คนแรกนะคะ
ฮะ
ขนมจีน
โบะ
ขนมจีน
ถูกต้อง
ขนมจีน
ขนมจีนเหรอ
ถูกถูกต้องให้มันคึกคักหน่อยโถ
คนต่อไป
ไหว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 
หวายหวายตายแล้วครับสัตว์ตะกัน
ไหวค่ะ
อ๋อดูจากรู้จากผมเหรอ
คนต่อไปนะคะ
เดี๋ยวหันหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
Thank you Thank you
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใจ Thank you
เฮ้ย เออ thank you thank you
ใช่เหรอ
ถูกต้องค่ะ
เอ้ยพี่
ต่อไปค่ะ
กวินกวิน
ใช่ใช่เหรอ
กวิน ใช่
กวินกวินคิ้วคิ้วดูคิ้ว
ใช่กวิน ช่วยโม
ถูกต้องค่ะ
อ่า
รู้จักอะไร
คิ้ว
ง่ายไปปะวะ
เฮ้ย
ที่
ป๊อปปี้ปะ
ฟางฟางเป็นฟางแก้วอ่ะ
เฮ้ย เออไม่ ป๊อปปี้ป๊อปปี้คิดเหมือนกันป๊อปปี้ป๊อปปี้
ใช่ใช่
ไม่ป๊อปปี้ก็ไม่ป๊อปปี้ก็ฝาก
หนูว่าฟาง
ฟัง
ปัง
ฟัง
ฟาง
ปัง
พร้อมนะ
นั่น
ถูกต้องค่ะ
ไม่ฟังไม่ใช่ป๊อปปี้
ข้อต่อไปนะคะ
อุ้ย
ใครอ่ะ
อันนี้ยากนะ
การมีพายุ พายุ นี่มั่วมากเลย
เอาเลยนะ
เฉลย
มาร์คโอ้
ใครวะ
โอ้
รู้จักอ่ะ
หมอมาร์กไงพี่เรียนไม่โดนน่ะ
ไม่รู้จักเลย
เติร์ดหรือเปล่าเติร์ดอ่ะอุ้ย
สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยใบเฟิร์น
อุ้ย
ใบใบเฟิร์น
ไปตรงไหนอะ
ใครวะ
ไอ้นี่
ไอ
แฟนอะในกดจำอะใช่ไหม
เออชื่ออะไร
เฮ้ย แจมแจม
ชื่อ
แจมไงกดจำ
แจม แจมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ
เย้
พร้อมนะ
หมอมิน เอ้ย
ป๊อปปี้
พี่เหรอ
เออ อันเนี้ยใช่
ใช่เหรอ
อันเนี้ยตานี้ใช่เลย
อันเนี้ยป๊อปปี้
ตายบอกป๊อปปี้พี่เชื่อตาย
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
หนึ่งสองป๊อปปี้ค่ะ
เฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ยทำไมพวกเราเก่งกว่า
พอเลยมั้งเนี่ยข้อต่อไปนะคะข้อต่อไป
ใครวะ
อุ้ยเติร์ด
เฮ้ย
หมอเออเติร์ด
เปล่า เติร์ดเปล่าเติร์ดนะตา
ใช่ใช่ใช่
เติร์ดเติร์ดตอน
เหี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ากับกับกับมิกาเซ่
ใช่เหรอ
เติร์ด
ใหม่ๆอ่ะ
เติร์ดเติร์ด
ใช่ใช่ใช่
แป๊บนึงไอ้หลุยใคร
ครับ
ลุยตอบเลยใคร
เติร์ดไหนเติร์ดไหนร้องเพลงอะไร
โอ้โห
เติร์ด
ถูกต้องนะคะ
ดูยังไงออกวะดูดูไม่ออกเลย
พร้อมนะคะข้อต่อไปค่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
อาอายแก้วแก้ว
อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่
แก้ว
แล้วโอยยิ้ม
ไอ้เหี้ยอ่ะอ่ะอ่ะมาจากไหน
แก้วเหรอ ดูดูจากอะไร
แก้วแก้วแก้ว
เอ้าเขาว่าแก้วกับแก้วแก้ว
อ่ะแก้วค่ะเฉลยแล้วนะคะ แก้วค่ะ
มันเป็นเก่งจังวะ
ข้อต่อไปนะคะ
เอ้ยไอ้นี่ไงเออ
หมอมิน
หมอมิน
ใคร
หมอมินตานี
หมอมิน
ใครวะ
เฮ้ย
เชื่อผู้ชาย
อุ้ย คนแฝดคนเดิม
แปดเนยเนยเนย
เนยเหรอเนยเหรอ
ใช่
ในโชติ
เนย
ใช่ใช่เลย
กาในโชติกา
เนยเหรอ
เนยกดจำค่ะ
เนยเนโกะจำเฮ้ย
เฮ้ย
ดูได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เฮียเก่งว่ะ
เอาแค่คนอุ้ย
เอ้ย
เทศเทศไมดอน
เฮ้ยแป๊บนึงใคร ไม่ใช่ใครเหรอ
เทศเทศไมดอน
ไอ้นี่ไง
ต้องสามอ่ะ
โยบอย โยบอยทีเจ
ไม่ใช่
ไอ้นี่ไง ที่ร้องไอ้นั้นอะชูทางไลน์อะคือใครทำไทย
ทำได้
เออ ก็บอกว่าทำไทยนั่นแหละ
ไทย
ยกไปยกไป
คำถามนะคะ คนนี้ดีกว่า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้นัดนัด
เชี่ย
ใครอ่ะ
นัดแฟนชมพู่อารยา
ไม่ใช่ใช่
เฮ้ยบ๊อบบี้บ๊อบบี้
เฮ้ย
บ๊อบบี้
อ๋อบ๊อบบี้ที่เป็นคู่จิ้นฟังเมื่อ
ใช่เหรอบอบบี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่บ๊อบบี้
ก่อน เออ ที่เชื่อบ๊อบบี้เคโอติก
เฉลยนะคะ
ใคร
พี่เขื่อนค่ะ
โอ้ โห
ไม่มีความเป็นเคลื่อนเลย
พร้อมนะคะ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่
อุ้ยโฟร์โมดป่ะโฟร์โมดป่ะไอ้โฟร์
โฟ
เออ
ใช่ โฟแน่นอน
ตอบ
ตา ตาใช่ ตาใช่
โฟแน่นอน
โอนะ
โฟ
เออโฟเฮ้ยโอ้โห
คะ
นี่
สวยพี่สวย
พี่เก่งมึงมายืนหน้าเลยพี่นะโอเค เก่งว่ะ
ไปเราไปข้อต่อไปกันดีกว่า
อุ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮียไม่ใช่ว่ะ
คนนี้ใครวะมึง
กูว่าสมัยก่อนแน่เลยผมปัดเป๋เนี่ย
ใช่
ใช่สมัยก่อน
ฟางเหรอ
ไอเฟิร์นปะเนี่ย เหมือนฟางเหมือนเฟย์เหมือนเฟย์
ไอ้ยไม่ใช่ฟาง เฟ เฟเออ
ใคร
พี่คิดว่าเป็นเฟอะ
ไปอ่ะ
เหมือนเฟ
เฟ
เฟ
ย์แหละ
ตอบเฟนะคะเราไปดูเฉลยกันเลย
เออ เฟเฟฟางแก้ว เออ
ไม่ใช่เลยโอ้
ใคร รู้จักหรือเปล่า
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไหนบอกบัตร
พร้อมนะคะ
อุ้ยอ่ะเอ้ย
บอกใครอ่ะ
อ้าวปอเช่
เออ
ใคร
ปอเช่
บอเช่อะไรบอเช่อะไร
ปอเช่จิวกร
รถ อะไปดูเฉลยกันเลย
น่ะ
โอ้โห
ชื่อนามสกุลรู้หมด
เก่งมาก
ไปต่อข้อต่อไปดีกว่าค่ะ
ปอประทีปปะ
พี่ปีต้องตอบได้นะข้อเนี้ย
ใครวะ ฮะมด
เอ้ยใช่มด
มดโฟมด
มดมด
มดโฟมด
คำตอบก็
มดมดมด
คืออ่าไป
มดโฟมด
เหมือนจะไม่ใช่เลยอ่ะ
ดูเฉลยกันเลย
มด
มด
อุ้ย
แง
โคตรเก่ง
แง
ไปดูข้อต่อไปดีกว่า
ยังไม่เห็นเติร์ดเลยนะ
ไปแล
เดินไปแล้ว
้ว
เฮ้ย
อ่ะเออว่ะ
ใครคะคนนี้
ใครวะ
ผู้หญิงแน่นอนอ่ะ
เออใช่แหละ
ทรงผมบ๊อบด้วย
ใครวะ
ตัดบ๊อบเมื่อก่อน
ต้องตอบแล้วนะคะ ต้องตอบแล้ว
มาพิมพ์
พิมพ์ ทุกคนตอบพิมพ์นะคะ
พิมพ์
สามสองหนึ่ง
ไม่พิมพ์
อี
อ้า
โอ้โอ้
เชื่อไหมมีในหัวแต่ไม่คิดว่าเป็นอิงเพราะตาไม่เหมือน
ข้อต่อไปนะคะ
โอ้โหตาผม
อันนี้อาจจะเป็นพิมพ์
อันเนี้ยเฟย์
เฮ้ย
เฮ้ยพิมพ์เฮ้ยพิมพ์
พิมพ์อาจจะเป็นพิมพ์
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนเก่าไอ้เนี่ย
พิมพ์พิมพ์
ใคร
แฟนเก่าแฟนเก่าไท
ออก
พิมพ์
ม์ไทยปะแฟนเก่าไทม์ไทยอ่ะ
มายืนออกมาพูดหน้า
ไอ้อะ
ก็โฟพูดไปแล้ว
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โฟไปแล้ว พิมพ์
อ่ะพิมพ์
ยืนยันคำตอบ
พิมพ์พิมพ์ประภา
พิมพ์ครับพิมพ์
พิมพ์พิมพ์ประภานะคะ
เห็นไหม
โอ้เก่งว่ะดูจากอะไรก่อน
แน่เลย ตรงหัวตาเขาจะห่างกันนิดนึง
กูเห็นบิ๊กอายติดติดเลยอะเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ใช่
ต่อไปข้อต่อไปนะคะ
ไม่ออก นี่ดูสตาร์ดูสตาร์
เฮ้ย
ล้วน
นี่ไงบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ใช่
บ๊อบบี้นะคะ
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
ยืนยันคำตอบ ยืนยันคำตอบ
บ๊อบบี้ เฮ้ยเก่งว่ะ
เล่นเอา
พี่ดาเก่งว่ะ
ไปต่อไปค่ะต่อไป
เป็นซูเปอร์ไซย่าเลย
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงมาม่านี่มาม่า
เอ้ยหวานมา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 
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อะไรอะอะไร เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อตอบตอนโน่
โต โตโน่พาคินอ่ะไม่ชื่อ
อ๋อชื่ออะไรวะ
สี่
ว้า
สามสอง
ชื่ออะไรวะ
หนึ่งต้องตอบแล้วนะคะตอบตอบเลยค่ะ
โตโน่ ตามตามตามอาร์ต
ใครอ่ะ ชื่ออะไรยอม
ไปไป
ข้อต่อไปนะคะ
โอ้โหใครวะ
ไข่วะนี่
ยอมยอม
ยอมไหมคะ
ยอมเลยยอมยอม
ไม่มีใครในหัวเลย
พร้อมนะ
สกายสกาย
เออ
อ๋อ
ใครอ่ะ
เขาร้องเพลงแบบ
อยู่วงไหนอะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้จัก
VIP ไง
เขาร้องเพลงอะไรขอเพลงหน่อย
แค่เพื่อนเท่านั้นคุยกันเข้าใจ
เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปดีกว่า
หืม
คนนี้ชัดมาก
พี่ฟ้า
เออ ฟ้าไหน
ฟ้าอลิสลา ฟ้าสาริกา
อ๋อครับเออ
มาที่เล่น วอนเธออะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนอยู่กับมีชื่ออลิสลา
ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
เออใช่ ไม่รู้ว่าเล่นกีตาร์ใส่
ร้องเพลงอลิสลาไง
ใส่ชุดนักเรียนอ่ะจำได้ยอดเนี้ยใน MV อ่ะ
ฟ้านะคะ
เออ
รู้รู้จักแต่ตอนเล่นวอนเธอ
เออ เก่งว่ะ
หนูดูพี่แคทเราบอกทุกวันนะคะ
จริง ดูกันเล่นไปเอ็มด้วย
โอ้โห
ไปข้อที่ 25 นะคะ
มา โอ้ย เว้ย
ใช่เหรอ
เกือบเอาหน้ามาให้แต่ยัง
ฮะ
โบ
ไม่รู้เลย
ตาตูไปเปล่า
โบไหน
โบเมลดา
เออเอาโบกันด้วยโบด้วย เออว่ะ
กัดฟันแล้วด้วย
ตอนยังไม่ดังยังไม่ดัง
ยังมีเขี้ยวอยู่เลย
ยังไม่ดัง
เอาละค่ะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้ว อันนี้คือข้อพิเศษที่เตรียมมาให้ทุกคนเลย พร้อมนะคะ
ตอนนี้โอ้ฮะเฮ้ย
ไอ้ดา ไอ้ดา
เออ
จริงไอ้ดา
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ดา
เมื่อกี้ว่าที่เขาเต้นวันมาม่าอะไรสักอย่าง
อุ้ยดาราแล้วนี่ดาราดารา
คนนี้ร้องเพลงอะไร
คนนี้ ไอ้วัน
เขาชื่ออะไรคะตอบใครคะ
ไอ้ดาไอ้ดา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
เริ่มได้
Subscribe
ช่องเดอบวมกันด้วยนะคะ